สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับ จะพาผู้ชมเข้ามารู้จักกับสถานที่ทำงานของผมเองนะครับ เชิญรับชมรับฟังได้เลยนะครับผม สถานที่ทำงานของผมนะครับ ตั้งอยู่ที่โรงเรียนวัดหนองแหน รัตนสิริราช จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ ตั้งอยู่เลขที่ 24/2 หมู่ 12 ตำบลหนองแหน อำเภอพนมสารคาม จังหวัดฉะเชิงเทรา นะครับ สถานที่ทำงานผมตั้งอยู่ที่ตึกสีเขียวตึกอำนวยการชั้น 2 นะครับ เดินขึ้นมาชั้น 2 จะเป็นห้องสุดท้ายสุดนะครับ จะเป็นชื่อห้องศูนย์ USOWRAP นะครับ มันจะมีศูนย์ USONET USOWRAP นะครับ USOWRAP USONET ก็คือ เป็นศูนย์ในรูปแบบของอาคารเดี่ยวนะครับ ส่วนที่ผมอยู่นี้เขาจะเรียก USOWRAP นะครับ ก็คือเป็นในรูปแบบของห้องเรียนนะครับ ส่วนวัตถุประสงค์ของโครงการนะครับ 1 เพื่อจัดให้มีบริการ Internet ความเร็วสูงในหมู่บ้านพื้นที่ห่างไกล 2 สนับสนุนนโยบายดิจิทัลเศรษฐกิจและสังคม ยกระดับโครงสร้างพื้นฐานโทรคมนาคม เพื่อขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศขับเคลื่อนภารกิจ จัดให้มีการบริการโทรคมนาคมพื้นฐานโดยทั่วถึงและบริการเพื่อสังคม ของคณะกรรมการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ 3 เพื่อให้หน่วยงานภาครัฐและเอกชนที่ตั้งอยู่ในพื้นที่ที่ไม่มีบริการ หรือพื้นที่ที่มีบริการแต่มีไม่เพียงพอ มีโอกาสได้เข้าถึงบริการโทรคมนาคม ที่มีประสิทธิภาพและสามารถนำมาใช้เป็นเครื่องมือสำหรับยกระดับคุณภาพการให้บริการแก่ประชาชนผ่านเครือข่ายโทรคมนาคมและสารสนเทศนะครับ ส่วนหน้าที่หลักของผมก็คือ ควบคุมดูแลศูนย์ USOWRAP ให้มีความพร้อมเพื่อให้บริการ Internet เน็ตความเร็วสูง เพื่อประโยชน์ในการเรียนการสอนของโรงเรียน และเป็นแหล่งค้นคว้าหาความรู้ทาง Internet เน็ตแก่ชุมชนพื้นที่ทั้งด้านความพร้อมของสถานที่ เครื่องคอมพิวเตอร์ และอุปกรณ์ เครื่องใช้สำนักงานและอื่นๆ ควบคุมสัญญาณ Internet แก้ไขปัญหาขัดข้องในเบื้องต้น บริการรับแจ้งข้อขัดข้องของบริการประเภทอื่นที่เกี่ยวข้องในหมู่บ้านที่เป็นที่ตั้งศูนย์นะครับ ประมาณนี้นะครับ ต่อไป ลองเข้าไปดูนะครับว่า ห้อง USOWRAP มีอะไรกันบ้างนะครับ พอเดินเข้าปุ๊บนะครับ จะมีเจลแอลกอฮอล์ ให้ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ก่อนนะครับ ใส่หน้ากากทุกครั้งก่อนเข้าห้องเรียนนะครับ ภายในศูนย์ของผมนะครับ USOWRAP ก็จะมีเครื่องคอมพิวเตอร์ทั้งหมด 11 เครื่องรวมถึงเครื่องผู้ดูแลศูนย์ด้วยนะครับ ผู้ดูแลศูนย์ Internet ชุมชนก็คือตัวผมเองนะครับ ภายในห้องจะมีคอมพิวเตอร์ทั้งหมด 10 เครื่องที่สามารถให้ประชาชน นักเรียน นักศึกษาครูคณะ บุคลากรต่างๆ เข้ามาใช้บริการได้นะครับ ทั้งหมด 10 เครื่อง มีสิ่งอำนวยความสะดวกก็คือ มีโต๊ะคอมพิวเตอร์ มีบอร์ดวิชาการให้ศึกษาภายในห้องนะครับ ทั้งหมด 5 บอร์ดนะครับ สามารถเข้ามาใช้บริการได้คือสิ่งอำนวยความสะดวกนะครับ จะมีกล้องหน้าให้เราสามารถพูดคุยผ่านวิดีโอได้เห็นหน้าด้วย แล้วก็จะมีหูฟังนะครับ มีไมค์ให้เราพูดคุยผ่าน เครือข่าย Internet นะครับ ในรูปแบบของวิดีโอ ใน Facebook หรือในโซเชียลเน็ตเวิร์ก ในโปรแกรมอื่นๆได้นะครับ ประมาณนี้ครับ ต่อไปสิ่งอำนวยความสะดวกนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือจะเป็นในรูปแบบของ เครื่องปรินเตอร์นะครับ เครื่องปรินเตอร์นะครับจะสามารถให้บริการแก่ประชาชนสามารถมาถ่ายเอกสารสแกนปริ้นงาน สีขาวดำสีได้หมดเลยนะครับ บริการให้แก่ประชาชน นักเรียนนักศึกษาประชาชนทุกคนสามารถเข้ามาฟรีนะครับ มาใช้บริการฟรีในเรื่องของ Internet นะครับ อันนี้คือรูปแบบภายในห้องเรียนนะครับ และที่เห็นนะครับวิดีโอไอเปิดโซเชียลเน็ตเวิร์กในรูปแบบของ YouTube นะครับเป็นช่องของผมเองนะครับ Oeng-oei Family ฝากเข้า YouTube ติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ อันนี้คือที่เปิดอยู่ก็คือลูกสาวผมเองครับผมน้อง Oeng-oei ครับ อย่าลืมนะครับช่อง Oeng-oei Family ฝากติดตามด้วยนะครับ ส่วนเวลาเปิดปิดทำการนะครับของศูนย์ USOWRAP ก็คือเปิดทำงานทุกวันนะครับ เปิดบริการทุกวันประชาชนนักเรียนนักศึกษาสามารถเข้ามาใช้บริการได้เลย ไม่เว้นวันหยุดราชการนะครับ มีเวลาว่างหรือคนอยากค้นคว้าหาความรู้ก็สามารถเข้ามาได้นะครับ เปิดบริการทุกคนไม่จำกัดอายุนะครับใครไม่เป็นใคร ทำคอมพิวเตอร์ไม่เป็นก็สามารถปรึกษาได้ครับฟรีครับ ส่วนคลิปนี้ก็ จบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ ฝาก ติดตามช่อง YouTube ของผมด้วยนะครับ Oeng-oei Family ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ